สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังก็มาประกาศตามหาเหรียญ ห้าบาทแบบ รัชกาลที่สิบนะครับ ซึ่ง ช่วงเหรียญแบบนี้มันก็จะหาง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแบบที่ว่า หายากอีกนะครับ และราคารับซื้อก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันยังใช้กันเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วก็บอกรายละเอียดนะครับ ถ้าใครมี ก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าจะต้องเขียนนี่นะครับ มหาชิราลงกรณ์นะครับ ฝั่งนี้ก็เขียนรัชกาลที่สิบนะครับ นี่ก็เป็น ในหลวง รัชกาลที่สิบนะครับ ส่วน ด้านขอบครับ ด้านขอบจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะเป็นเฟืองขีดนะครับ เฟืองขีดเล็กๆ และจะเป็นสองสีนะครับ ซึ่งจะเป็นสีทองแดง นี่นะครับ กับสีเงินนะครับ ด้านข้างแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังครับ จะเขียนประเทศไทยนะครับ พศสองห้าหกสี่ครับ นี่ก็จะเป็นตาประจำนี้นะครับ ด้านล่างจะเขียนห้าบาทนะครับ ห้าบาทเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกครับ อันนี้จะเป็นเสียงกลับนะครับ ซึ่งเสียงกลับ ในปัจจุบันก็ยังไม่มีราคานะครับ ที่เรารับซื้อเป็นพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรง จะเป็นพศอะไรก็ได้นะครับ แบบ นี้ครับ คือหันกลับมาแล้วจะตรงกันนะครับ อันนี้คือเศียรกลับนะครับ เศียรกลับก็ยังไม่มีราคานะครับ ที่รับแบบเป็นเศียรตรงนะครับ เศียรกลับแบบนี้ไม่มีราคานะครับ ขอรับเป็นเหรียญ พระเศียรตรงนะครับ ใครมีก็แอดไลน์มานะครับ รับซื้อที่ สามพัน บาทนะครับ รับซื้อที่ สามพัน บาท พระเศียรตรงนะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ไอ ดี ไลน์จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ